ติดตามช่วงแรกของรายการ D-Trend นะครับ มีความเคลื่อนไหวจาก Google ครับ ที่เปิดชุมชนนักแปล เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอนเทนต์ภาษาไทยครับ
Google เปิดชุมชนนักแปล Google Translate Community ในไทย หวังสร้างคอนเทนต์ภาษาไทยบนโลกออนไลน์มากขึ้น คุณอริยะพนมยงค์หัวหน้าฝ่ายธุรกิจประจำประเทศไทย
Tool that enables
Google บอกว่า Google เปิดชุมชนนักแปลหรือว่า Google Translate Community ขึ้นในประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม ประเทศที่ Google เลือกใช้แคมเปญนี้ในการสร้างคอนเทนต์ของแต่ละประเทศให้เป็นที่รู้จัก ผ่านกิจกรรมเรารักภาษาไทยออนไลน์ หรือ Love Your Language Online ซึ่งถือเป็นการรวมพลังของอินเทอร์เน็ตและคนไทยทำให้ภาษาไทยสามารถสื่อไปถึงชาวต่างประเทศได้ และถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือการพัฒนา Google แปลภาษา ช่วยให้คนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ รวมไปถึงให้นักท่องเที่ยว หรือนักธุรกิจชาวต่างชาติได้มาใช้งาน แคมเปญนี้ Google มองว่าเป็นการตอบสนองพันธกิจของ Google ก็คือการจัดระเบียบข้อมูลของโลกให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้
If you want to teach someone a new language,
ไม่ใช่ เฉพาะภาษาที่ตนเองเข้าใจเท่านั้น
you might start by teaching them vocabulary words,
ยังช่วย ทำลายกำแพงภาษาอีกด้วย
like grammatical rules that explain how to construct sentences.
สำหรับ Google Translate Community นอกจากไทยที่ได้ใช้งานแล้ว ยังมีพม่า
Foreign language the same way, by referring to vocabulary and a set of rules.
และเวียดนาม ที่จะได้ สร้างคอนเทนต์เป็นภาษาของตนเอง
But languages are complicated,
ดังนั้น Google แปลภาษาจะทำให้เว็บ
and any language learning can tell you
ต่างๆใช้งานได้ สำหรับประเทศไทยและมีคอนเทนต์ที่เข้าใจได้
there are exceptions to almost every rule.
ซึ่ง Google Translate Community ถือเป็นการ
You can use this pattern to translate similar text in the future.
เปิดโอกาสให้คนที่รู้ภาษาช่วยกัน เข้ามาให้
When you repeat this process billions of times,
ข้อมูล ขณะที่ คุณพัชรินทร์
you end up with billions of patterns
อารีวงศ์ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้าน Localization ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
very similar.
Google กล่าวว่าสำหรับคนไทยที่สนใจจะร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการแปลภาษาไทยบนโลกออนไลน์สามารถเข้าไปที่ translate dot google dot co dot th ซึ่งจะต้องมี Account ของ Google ก่อน จึงจะสามารถเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้ ส่วนการกระตุ้นการรับรู้ในแคมเปญนั้น Google จะได้จัดกิจกรรม Love Your Language Translate Atrons ในหลายพื้นที่ของไทย ทั้งในมหาวิทยาลัยต่างๆ ในกรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น โดย Google จะเดินสายไปพบนักศึกษาในมหาวิทยาลัย เพื่อพูดคุยถึง Google Translate และจะมีการแข่งขันให้คนเข้าร่วมกิจกรรมมากที่สุด โดยจะได้รับประกาศนียบัตรจาก Google
Ultimately led to your translation.
Microsoft Device เห็นทิศทางบวกหลังมีความแน่นอนในการประมูล สี่จี ประเดิมนำสมาร์ทโฟน Lumia หกสี่ศูนย์ รับ สี่จี เข้ามาจำหน่าย เชื่อกำลังซื้อผู้บริโภคในประเทศไทยยังเติบโตต่อเนื่อง ในระดับราคาต่ำกว่าหมื่นบาท เซซิล เมนโกลี ผู้จัดการทั่วไป Microsoft Mobile Device ประเทศไทยกล่าวว่า ตอนนี้ทิศทางตลาดสมาร์ทโฟนในประเทศไทยถือว่าค่อนข้างดี โดยประเทศไทยถือเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่นำเครื่องทั้งสองรุ่นเข้ามาวางจำหน่าย หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมีเหตุผลมาจากการที่ผู้บริโภคชาวไทย มีการเข้าถึงเทคโนโลยีค่อนข้างรวดเร็ว ทำให้เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับที่ดี ที่ผ่านมา Lumia ในตระกูล สี่สามศูนย์ ตระกูล ห้าสามห้า ที่เข้ามาจับตลาดเครื่องต่ำกว่า ห้าพัน บาท ได้รับการตอบรับที่ดีในตลาด จึงทำให้ทาง Microsoft พยายามเสริมลายสินค้าให้มีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือรองรับการอัปเกรดเป็น Windows สิบ ในอนาคต โดย Windows Phone ที่ทาง Microsoft เปิดตัวประกอบด้วย lumia หกสี่ศูนย์ มาพร้อมขนาดหน้าจอ ห้า นิ้ว รองรับการใช้งาน สี่จี กล้องหลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า เก้าแสน พิกเซล แบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ขณะที่ lumia หกสี่ศูนย์ เอ็กซ์ แอล ขนาดหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว รองรับ สามจี สอง ซิม กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ ทั้งคู่ใช้หน่วยประมวลผล Snapdragon สี่ร้อย ที่เป็น Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตามลำดับ ส่วนอีกรุ่น Lumia สี่สามศูนย์ ขนาดหน้าจอ สี่ นิ้ว รองรับการใช้งาน สามจี สอง ซิม ทำงานบนหน่วยประมวลผล Snapdragon สองร้อย ที่เป็น Quad Core หนึ่งจุดสอง
My Lumia takes me places,
กิกะเฮิรตซ์ แรม หนึ่งกิกะไบต์
incoming phone calls into Skype calls,
กล้องหลักสอง ล้านพิกเซลกล้องหน้า
and keep
วี จี เอ แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้า ร้อยมิลลิแอมป์
even my Lumia home screen gets a new look for the happy occasion.
ในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้า สิบบาท ขณะที่ในตัว lumia หกสี่ศูนย์ เอ็กซ์ แอล จะเน้นไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ และเนื่องจากไม่ต้องการให้ราคาสูงเกินไป จึงเลือกที่จะนำรุ่นที่รองรับ สามจี สอง ซิมเข้ามาจำหน่ายแทน เพราะเชื่อว่ายังมีกลุ่มผู้บริโภคที่ยังไม่ต้องการใช้งานถึงระดับ สี่จี เพื่อให้เข้าทำตลาดควบคู่กันไป
พักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้า D Showcase จะกลับมาพร้อมกับการรีวิว Wearable Device จากค่าย Jawbone ในรุ่น Jawbone Up Move ครับ